สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อ่ะนี่ก็
คนบ้าเห็ด
ร่อนทรายนะจริงๆ สามารถร่อนไว้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่พอเท่าไหร่ผมก็เลยให้ร่อนเพิ่มนะท่าน
เออร้อนแล้วก็ไปกินกาแฟก่อนน้ำร้อนแล้ว
เออ อ่ะนี่นะท่าน
ก่อนจะคิดเรื่องงานเรื่องกินก็ต้องอิ่มท้องก่อน
สวัสดีทุกท่านเราก็กำลังจะมาร่อนทราย สามารถเล่าให้ฟังเมื่อคืนเจอดีนะท่านแต่ละ
พี่ดิ
นี่
เลยเจ้านี่กี่ดิ
นี่ทุกท่าน
ดูเจ๊ดิกๆเลย
เมื่อคืนสามารถเจอดี
แมลี่เดี๋ยวทำไมจะมา
นะ
เราก็เบ็ดตัวนี้เดี๋ยวเราตัวมือเราก็
เฮ้ยยังยังดิ้นอยู่ เฮ้ย เมื่อคืนสามารถเจอดี
เที่ยวลบ
เดี๋ยว
ก็ซอ
เราจะไปสอบถามสามารถเบิงเมื่อคืนเป็นยังไงนอนกับตะขาบบ่
อืม
เอาไปเจ้าจะเลยเปรียบไปมา
มันก็อยู่ข้างล่างนี่นะ
ทำมา
อืม
เบี้ยไปเด้
เจ้าจะบ่
เมื่อคืนสามารถนอนกับตะขาบเนาะ มันเป็นจะไหนคือว่านอนกับตะขาบ
ไหนตะขาบไม่เข้ามาเนาะ
มัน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 เข้ามาตอนตอนนอนบ่
อืม
มันเข้ามาทางประตูบ่
เข้านี่ประตูหน้านี่
ประตูหน้านี่บ่มันเลื้อยเข้ามานอนกับผ้าห่มเลย
อืม บ่แล้วเขาไปได้ตุ่มหงคอยนอนทอดเสื้ออยู่
นอนถอดเสื้อแล้วมันมันไต่ขึ้นหลังเลยบ่
อืมไต่ขึ้นหลัง
มันไต่ขึ้นหลังแล้วเฮ็ดจะได้ฮู้เลยว่าเป็นอีหยังบ่นี่
บ่ฮู้เลยแต่แรกมันบ่ขึ้นไปขึ้นมาคือคือว่าขามันลายแท้ไป
ขามันลายใช่ป่ะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดจะได้บ่นี่
บ่ขยับเลยอะ
บ่ขยับแล้วมันเลื่อยออกเองบ่
กันไหน
บ่แล้วคอยก็นับหนึ่งสองสามคอยก็โดดลุกเลยแหละ
กันไหนเอาอะไรบักษัตรยาแนวนะอะไรบักษัตรนะ
ว่าเปิดมาแบตแล้วโอ้ยโนรู้
นับหนึ่งสองสามโดดออกเลยบ่
อืม
เจอตะขาบนะพี่น้องเอ้ย
พอแล้วค่อยว่าทรายเยอะเกินนั่นน่ะ
เออเออเอาพอก็พอ
พอไว้มัดอิดปูนรถอันเยอะเกิน
ปานแมลงสาบตะเบ็ดบ่
ตอนตอนแรกนึกว่าแมลงสาบ แต่ว่ารู้สึกมีความรู้สึกว่าขามันหลาย
อืมไต่ลึกๆๆอืมขามันลายมันเกาะดิ
ขา ขามันหลายก็เลย นับหนึ่งสองสามโดดออกเลย
อืมตีลังกาขึ้นเลยแล้ว
คันว่ามีเตียงกับสีไข่อยู่ได้เนาะ
ยืงไหน
อืมบ่ค่อยเอาผ้าขี้ริ้วยัดยัดยัดเอาไว้พอดี
ยืงไหนมายืง
อ๋อเมื่อคืนหลังจากนอนหลังจากฆ่าตะขาบ
อืมระเวงดิ
หลังจากที่ทำแหละตะขาบเสร็จแล้วก็เลยเอา เอาผ้ามายัดยัดไว้เนาะ
อืมยัดไว้ข้างในนี่
อ๋อเอาผ้ามายัดนี่นี่มันเข้าตรงนี้ทุกท่านนี่ เวลาเราปิดประตูปุ๊บมันจะมี
มันจะมีช่องว่างอยู่ดิ
มันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึง
อืม
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูช่องว่างนะ นี่เห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะฮะ อ่า มันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับ เออ นะก็อันตรายเนาะถ้านอนกับพื้นนี่เนาะถ้านอนกับพื้นที่แบบไม่ได้มีเตียงเนี่ยคืออันตรายนะท่านนี่แหละสาเหตุที่ทำไมผมถึงบอกว่า ถ้าเป็นไปได้คือถ้างบมันเหลือผมก็จะทำเตียงให้นะครับ FC หลายท่านบอกว่าไม่ต้องทำคือมันจะมีแมลงนะท่านมีแมลงมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานะบางทีงูมันเลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะนี่ได้ แต่ถ้ามีเตียงอ่ะผมเชื่อว่าอาจจะไม่โดนมันอาจจะอยู่ใต้เตียงแทน เอออ่ะก็มีเตียงอ่ะดีแล้วนะป้องกันสัตว์มีพิษนะทุกท่านนะครับ เออ อันนี้เราก็ผสมปูนเต็มกระสอบเลยได้พี่น้องเฮ้ย
ลองเส้นลองเส้นยา
วันนี้ คาดว่าจะลุยเต็มที่แล้ววันนี้ทำตามสูตรเหมือนเดิมปูจากฝั่งประตูไปนะครับ
ไม่รู้
รุดไปในอดง
ตามสูตรตามสูตร
ไปตัวดง ยาลาคือตัวดำไม่ได้ถูกไหนเนี่ย อะ
ตัวใหญ่หี
เอออะตอนใหญ่ตัวกี่ พูดอยู่ว่าไง อืมใหญ่ดูใหญ่ใหญ่จิลองก็งดตัวเองอืมlà chơi chơi thì có nặng ngoài à
หัวจีบลองไปฮะฮัลโหล
โอ้สามารถเลย
hả
หมานพวกแมงงอด พวกตะขาบแมงป่องเนาะ
ไง ไงครับแต่
โอ้หมานเลยไปมองใดก็พ่อตลอดเนาะ
เดี๋ยวน้องน้อย
อืม
บอยยายลาจู
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่
ยายลารับอีเบอร์
สัตว์มีพิษอะไรต่างๆหลั่งไหลเข้าหาอยู่ประจำ
ยานี่ไม่งอดนั่นแหละ
รับอีเบอร์
เธอบิ๊กดงไว้ดำเดี๋ยว
ตัวเล็กแต่เซฟ
ตอนแรกจูอย่าทรับอีเบอร์
เจอแมงงอด
ก็บิ๊กโดนอะไรเดี๋ยว
Bình hùng ở gì thùng pui cô làm ra cái đầm tôi mà làm cái
แต่ยายปิด
nhảy qua จูจูตะเด้าเนี่ยเบอร์
อืมวิศวะก็เสื้อไม่มีบอกเสื้อนะ
ซักอยู่
ซักอยู่
เออ
เจ้าไปผสมยาแนวให้เขาทายาแนว
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทาทีเดียวสองหลังผสมทีเดียว ให้มันเสร็จพร้อมกันยาแนวทำนี่แล้วมันจะได้ทีเดียวเลย
แต่อ้วนชิมให้
นอนพี่น้อย
เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
โชะบริษัทชิดฟ้า
อืม
บางทีมันโชะเบะเนี่ยแหละบอก
ต้องเรียนวิชาการอาบน้ำจากสามารถแล้วล่ะอะสามารถในอาบน้ำซุมืออยู่บ่
อาบอยู่
อาบอยู่เออต้อง
เมื่อวานก็อาบแล้ว
จิลี
เมื่อวานอาบอยู่
จูบิยะจะมองจังเฮติ
โอ้สบู่เดทูอยู่บ่
ถู
มือจิลีปะ
เออ สบู่ทูอยู่เนาะ
อืมดูกาแฟอะ
เอามาต่อ
เดี๋ยวเย็นดิ
เอา
เฮ้ย
จบแม่ว่าที่ลง
ไม่ชอบ
ไป
เลย
เลยเดินเลย
ไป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 กินกาแฟกันเอาให้มันจบซะ
ไปมาเที่ยวอยู่
ปิ้งเหรอ
นี่ดูบุยมาดิ
เอาท่าน
เอา นี่นี่
ตะขาบนะพี่น้องเอ้ยเข้าไปอยู่กับสามารถเข้าไปนอน
บ่ตาย บ่ตายง่ายเนาะดิ้นอยู่เนาะ
เอาเราก็น่ากลัวนะพี่น้องเอ้ย
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
มันมันก็จะเข้านะ